คลิปวิดีโอสภาพน้ำเน่าเสียและขยะเกลื่อนคลองบางซื่อเป็นคลิปที่ผู้ร้องเรียนส่งเข้ามายังในรายการทุกข์ชาวบ้านเพื่อหวังจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบหาแนวทางในการแก้ไขโดยเฉพาะการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนหันมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากกว่าที่เป็นอยู่ คุณผู้ชมคะคลองสายต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีสภาพน้ำเน่าเสียแล้วก็มีขยะเกลื่อนอยู่ในปริมาณมากถือว่าเป็นปัญหาหมักหมมมานานหลายปีนะคะที่ทางกรุงเทพมหานครพยายามหาแนวทางในการป้องกันและก็แก้ไขอยู่อย่างต่อเนื่อง นายภาคภูมินวลชวีประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองบางซื่อระบุว่าตั้งแต่ย้ายมาทำงานที่นี่ก็ต้องทนสูดดมกลิ่นน้ำเน่าเสียจนรู้สึกชินไปแล้ว
มันที่ขยะมันเยอะมันก็ จากประชาชนนะครับ ที่บ้านอยู่ตามริมน้ำนะ เขาก็ทิ้งขยะลงน้ำ
เราพี่เห็นเขาก็ทิ้งทุกวันอย่างนี้
ก็ ทุกวันนะครับ
เช่นเขาทำอะไรบ้างที่เอาของเสียลง
ก็มีขยะที่เขาใช้ในครัวเรือนนะครับ พวกถุงพลาสติกอะไรพวกเนี้ยอยากให้เขาแบบ ไม่ทิ้งขยะลงน้ำอยากให้ เขาก็อยู่ตามริมแม่น้ำเหมือนกันนะนะ อยากให้เขาแบบ ไม่ทิ้งขยะลงน้ำคลองมันจะได้สะอาดอ่ะมันก็เป็นผลดีกับพวกเขาด้วยฮะ
เช่นเดียวกับชาวบ้านที่อยู่ในคอนโดแห่งหนึ่งริมคลองบางซื่อเปิดเผยว่า ขยะปริมาณมากมักจะลอยมาในช่วงเวลากลางคืนแม้ในช่วงเช้าจะมีเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครนั่งเรือมาเก็บขยะทุกวันแต่ก็ไม่ทำให้ปริมาณขยะลดน้อยลงแถมบางวันกลับมีคนทิ้งขยะลงคลองมากกว่าเดิม
ตอนกลางคืนนะคะช่วงไม่ดึกมากพอดีพี่นั่งเล่นอยู่แถวนี้ก็เห็นขยะลอยมาเป็นถุงพลาสติกบ้างถุงดำบ้างกล่องโฟมบ้างแต่มันเยอะเกินน่ะ เยอะจนพี่ตกใจเลยอ่ะปกติมันไม่เยอะขนาดนี้ไงคะเป็นพวกชุมชนแถวนี้แหละค่ะที่อยู่ริมคลองที่บางทีพี่ก็จะมองเห็นว่าเขาโยนมาแต่ก็จะตะโกนบอกเขามันก็ใช่ที่ใช่ไหมมันก็ไกลเห็นค่ะเป็นชุมชนแถวนี้ แต่ก็ไม่ทราบว่าบ้านไหนอะไรอย่างนี้อย่างนึงมองไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีเลยนะคะมีแต่ขยะแม่น้ำมันควรจะมีแต่น้ำกับป่าไม่ใช่เหรอคะอยากจะให้เขาแบบ อืมคิดมาตรการเด็ดขาดไปเลยคือเห็นจ่าๆก็ให้ปรับให้จับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ก็ให้ พวกกทมมาดูแลหน่อยเช้ากลางวันเย็นก็ยังดีไงพี่ก็อยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้วนะคะเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย
ก็ยังเหมือนเดิม
ใช่
หนักกว่าเดิม
ใช่ยิ่งพักหลังนี่ยิ่งหนักค่ะ
แนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในกรุงเทพมหานครระยะยาวด้านรักษาการผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกทมยอมรับว่าต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างโรงควบคุมคุณภาพน้ำหลายหมื่นล้านบาทซึ่งปัจจุบันทางกรุงเทพมหานครได้สร้างโรงควบคุมคุณภาพน้ำเพื่อเปิดให้บริการบำบัดน้ำเสียรวมทั้งหมด เก้า แห่งโดยมีพื้นที่ให้บริการ ยี่สิบ เขตได้แก่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตสัมพันธวงศ์บางรักพระนครปทุมวันราชเทวี บางส่วนของเขตดุสิตและเขตพญาไท เขตดินแดงห้วยขวางบางรักยานนาวาสาทรบางคอแหลมหนองแขมภาษีเจริญบางแคทุ่งครุราชบุรณะและเขตจตุจักร รวมงบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมด สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพเรวดีแซ่ตันทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน